ลำดับและอนุกรมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะปูพื้นฐานให้น้องเข้าใจก่อนนะครับ น้องต้องรู้สองคำด้วยกันด้วยฮะสองคำนี้ด้วยกันนะฮะลำดับแล้วก็อนุกรมนะครับ ซึ่งคนละเรื่องกันนะครับแต่มันจะมีเรื่องที่มันคาบเกี่ยวกันนะฮะ ลำดับน้องก็ต้องรู้ว่าลำดับที่มันออกข้อสอบคืออะไรบ้างอนุกรมที่มันออกข้อสอบอนุกรมอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่น้องต้องทราบนะครับส่วนใครที่ อยู่ในกลุ่มลับอยู่แล้วเนี่ยน้องไม่ต้องห่วงครับน้องเปิดเล่มหนึ่งเลยมาน้อง เดี๋ยวพี่จะสรุปเนื้อหาคร่าวๆให้นะฮะใครไม่ได้สอนมัธยมปลายใครไม่ค่อยได้สอนเรื่องพวกนี้นะต้องทบทวนเนื้อหาก่อนนะครับใครที่เป็นอยู่แล้วน้องอ่าน้องอาจจะกดข้ามไปก็ได้นะครับนะพี่ปูขออนุญาตปูพื้นฐานก่อน น้องเปิดเล่มหนึ่งครับหน้าสามร้อยสิบครับเปิดเลยนะฮะนี่เล่มหนึ่งหน้าสามร้อยสิบนะครับเปิดเลยนะฮะ ลำดับและอนุกรมนะครับอย่างแรกที่เราต้องทราบ ลำดับคืออะไร ลำดับเป็นยังไงนะครับอนุกรมอนุกรมเป็นยังไงนะครับ ในในหนังสือเนี่ยน้องเปิด เขาเรียกไงเปิดดูได้นะครับพี่สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วแต่พี่ขออนุญาตสรุปเป็น คำพูดง่ายๆแล้วกันเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ลำดับก่อนแล้วกันนะครับลำดับ สิ่งน้องต้องทราบนะครับ ลำดับกับอนุกรมเนี่ยความแตกต่างมันอยู่นิดเดียวครับ ลำดับเนี่ยมันจะคั่นด้วยลูกน้ำถูกต้องไหมอ่าลำดับก็จะมีพจน์ที่หนึ่งเรียกว่า เอ หนึ่ง พจน์ที่สองเรียกว่า เอ สอง พจน์ที่สามเรียกว่า เอ สาม พจน์ที่สี่พจน์ที่ห้าพจน์ที่หกพจน์ที่เจ็ดไปเรื่อยๆนะครับลำดับมันจะคั่นด้วยลูกน้ำนะครับอ่าแล้วแต่จะเป็นลำดับอะไรนะครับอันนี้พูดถึงทั่วๆไปพูดถึงสัญลักษณ์ทั่วๆไปนะฮะ อ่าลำดับมีสามพจน์แล้วเขาจะเขียนจุดๆแบบนี้นะครับ สิ่งเราต้องทราบต่อคือมันจะมี เอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น ที่พวกเราเรียกกันก็คือพจน์ทั่วไป นะครับ หลักการมันมีแค่นี้เองนะครับลำดับเนี่ยก็จะมีคั่นด้วยลูกน้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น เอ เอ็น คืออะไรนะพจน์ทั่วไป พจน์ทั่วไปเนี่ยจะติดอยู่ในรูปของตัวแปร n ครับน้อง นะจะติดอยู่ในรูปของตัวแปร n เพื่ออะไร หาไปเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราอยากรู้ว่าพจน์ที่เท่าไหร่ล่ะเช่นเราอยากรู้พจน์ที่ร้อยนะเราอยากรู้พจน์ที่ร้อยถ้าน้องมี เอ เอ็น อยู่ น้องก็สามารถแทน n เท่ากับหนึ่งร้อยไปได้เลยนะตรงไหนเป็นตัวแปร n น่ะเช่น เอ เอ็น เท่ากับเอ่อ n กำลังสองบวกหนึ่งสมมตินะสมมตินะครับน้องอยากรู้ a หนึ่งร้อยพจน์ที่หนึ่งร้อยน้องก็เอาหนึ่งร้อยไปแทนที่ n ตรงนี้ได้เลยก็จะรู้เลยว่าพจน์ที่หนึ่งร้อยมีค่าเท่าไหร่ นี่คือลำดับนะครับ ต่อไปอนุกรม อนุกรมมันก็แค่เอาลำดับเนี่ยมาจับบวกกัน มันจึงเรียกว่าอนุกรม นะครับ คือยังไงเอาง่ายๆก็คือน้องเอา เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยจนถึง เอ เอ็น เนี่ยนะครับ มันก็เรียกว่าอนุกรมแล้วนะครับ มันขึ้นอยู่ว่ามันเป็นลำดับอะไรนะครับเช่น เดิมมันเป็นลำดับเลขคณิตพอจับมาบวกกันก็เรียกว่าอนุกรมเลขคณิต นะ ง่ายๆมีแค่นี้เองหลักการของมัน น้องพอจับทางได้ไหมล่ะซึ่งพี่ว่าน้องจับทางไม่ยากหรอกนะครับนะเราเป็นครูคณิตศาสตร์กันทุกคนแล้วนะครับ แต่สิ่งที่น้องต้องทราบต่อคำถามครับ โดเมน บางคนเอามาเรื่องนี้ได้ไงวะ โดเมนของลำดับครับ โดเมน โดเมนคืออะไรโดเมนคือตัวแปรต้น range คือตัวแปรตามนะครับ เดี๋ยวน้องจะได้ยินคำว่าโดเมนกับ range ในเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันอีกนะครับก็เป็นหลักการเดียวกันโดเมนคือตัวแปรต้น ตัวที่แทนเข้าไปแล้วส่งผลนะนั่นคือโดเมนนะอ่าเพราะนั้นโดเมนคือตัวที่แทนเข้าไปแล้วส่งผลเป็นค่าออกมานะครับเพราะฉะนั้นลำดับครับ sequence เนี่ยก็ต้องมีโดเมนด้วยนะครับโดเมนคืออะไรครับ โดเมน range คืออะไรครับ เอาง่ายๆเขียนสัญลักษณ์ง่ายๆ ตัวแปรต้นคืออะไร ถ้าน้องนึกไม่ออกตอนน้องหา เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อ่ะ เอ หนึ่ง น้องก็แทน n เป็นเท่าไหร่ครับแทน n เป็นหนึ่ง เอ สอง น้องก็แทน n เป็นสอง เอ สาม น้องก็แทน n เป็นสาม นะครับ นั่นแหละคือตัวแปรต้นของเรานะครับ เพราะฉะนั้นโดเมนของลำดับเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเต็ม นะครับโดเมนของลำดับนะจะเป็นจำนวนเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นจำนวนเต็ม นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอน้องแทน n เป็นหนึ่ง n เป็นสอง n เป็นสามแล้วเนี่ยเลนส์ของมันเนี่ยจะเป็นจำนวนจริง นะครับผลลัพธ์มันจะเป็นอะไรก็ได้เป็น หนึ่งจุดสอง เป็น หนึ่งจุดสาม เป็น หนึ่งจุดห้า ก็ได้ นะ น้องนึกภาพออกไหม พอนึกออกกันไหมเนี่ย โดเมนกับ range นะครับนะ น้องต้องทราบนะครับว่าตอนเราทำเรื่องลำดับเนี่ยเราแทนอะไรเข้าไปเราแทนจำนวนเต็มเข้าไปเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ เลขหนึ่งร้อยพจน์ที่หนึ่งร้อยเลขหนึ่งร้อยห้าสิบก็พจน์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะเราก็จะเป็นตัวแปรต้นแทนมาได้ตัวแปรตามก็คือ จำนวนจริงออกมาผลลัพธ์จะเป็นอะไรไม่รู้นะครับนะอ่ะอันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเรื่อง โดเมนกับ range เราจะไปคุยกันหนักๆอีกทีในเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับนะอันนี้พูดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ อ่ะต่อมาครับ พอน้องเข้าใจแล้วอ๋อลำดับเข้าใจแล้วอนุกรมนะโดเมน range เรียบร้อย ต่อมาพี่ขออนุญาตพูดถึงเรื่องสัญลักษณ์นิดนึงได้ไหม พอพูดถึงอนุกรมเนี่ย สัญลักษณ์ที่น้องต้องทราบนะครับ บางทีเขาเขียนด้วย เอส เอ็น นะ เอส เอ็น มันจะอ่านว่าอะไรครับ ผลบวก n พจน์แรกของ อนุกรม ผลบวก n พจน์แรก เพราะฉะนั้นการที่เขาเขียน เอส เอ็น เนี่ยน้องต้องทราบว่า เอส เอ็น มันคือผลบวก n พจน์ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเขียนว่า เอส สิบ S สิบ ก็คือผลบวกสิบพจน์แรกนะฮะก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยจนถึง เอ สิบ นะครับ นี่คือผลบวก n พจน์อันนี้ไม่ห่วงเท่าไหร่ แต่บางครั้งเนี่ยหลายคนไปตกม้าตายตอนไปเจอในห้องสอบแล้วงงฮะ บางทีเขาเขียนอย่างนี้ครับ เขียนเป็น summation แทน ก็เขียน summation a n n เท่ากับหนึ่งถึงสิบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นปากกาแดงบรรทัดแรกเนี่ยน้องเขียนพี่เขียนว่า S สิบ ใช่ไหม หลายคนเข้าใจแล้วแต่พอไปเจอ summation เนี่ย งงนะครับ พี่บอกเลยมันคือสัญลักษณ์เดียวกันไม่ว่าน้องจะไปเจอในสถานการณ์ใดก็ตามนะครับเจอเขียนเป็น S สิบ หรือเจอเขียนเป็น summation มันหมายถึงตัวเดียวกันนะครับ summation ก็คืออะไรครับน้องๆ อันนี้ทบทวนให้นิดเดียวนะ summation ก็คืออะไรครับ summation ก็คือคั่นด้วย เครื่องหมายบวก แทน n เป็นหนึ่งคั่นด้วยเครื่องหมายบวกแทน n เป็นสอง คั่นด้วยเครื่องหมายบวกแทน n เป็นสามคั่นด้วยเครื่องหมายบวกไปเรื่อยๆจนถึงแทน n เป็นเท่าไหร่ครับ แทน n เป็นเท่าไหร่ครับแทน n เป็นสิบฮะก็คือถึงตัวที่สิบครับ นี่คือสัญลักษณ์เรื่องอนุกรมแบบง่ายๆนะครับที่น้องจะต้องทราบนะฮะ อ่ะพอพี่พูดถึงสัญลักษณ์จบนะครับ คำถาม ที่น้องต้องทราบต่อมาคือ เฮ้ยลำดับอ่ะ มันมีลำดับอะไรบ้างที่ออกข้อสอบในการสอบครูผู้ช่วย นะฮะ ลำดับอะไรที่น้องต้องรู้อนุกรมอะไรที่น้องต้องทราบนะครับนะอ่าเราเริ่มเข้าเรื่องแล้วนะครับนะ น้องใครมีหนังสือน้องเปิดหน้าสามร้อยสิบไปได้เลยนะครับอันนี้พี่อธิบาย สรุปใจความง่ายๆเดี๋ยวเราจะไปทำข้อสอบกันนะครับ อ่าทุกคน ต่อมาครับ พูดถึงลำดับก่อนเดี๋ยวพอพูดถึงลำดับเสร็จเดี๋ยวพี่จะโยงไปอนุกรมเลยนะครับนะเพราะมันมาคู่กันมันเป็นพี่น้องกันนะครับ ลำดับที่น้องจะต้องเจอในห้องสอบตัวแรกฮะคือลำดับอะไรครับ คลาสสิกมากลำดับอะไรครับ ลำดับเลขคณิตครับที่เราต้องเจอในห้องสอบนะ ลำดับเลขคณิต เอกลักษณ์เฉพาะเอาเอกลักษณ์เฉพาะเลย เอกลักษณ์เฉพาะของลำดับเลขคณิตหน้าตาเป็นยังไงครับ มันต้องเป็นยังไง ต้องเป็นไงน้อง สอง สี่ หก แปดมันต้องเป็นไง มันต้องเพิ่มขึ้น นะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าเท่ากัน ใช่ไหมครับน้องอาจจะพิมพ์มาไม่ทันไม่เป็นไรแต่น้องต้องตอบนะนั่งอยู่ที่บ้านต้องตอบนะครับลำดับเลขคณิตลักษณะเฉพาะคือมันจะเพิ่มขึ้นเท่าเท่ากัน เพิ่มขึ้นโดยการอะไร ไม่ใช่คูณไม่ใช่หารเพิ่มขึ้นโดยการบวกหรือลบเท่านั้น อ่ะอย่างอันนี้อย่างอันนี้ อ่ะอย่างอันนี้ เพิ่มขึ้นบวกสอง บวกสองเห็นไหมบวกสอง อย่างเงี้ยจะเรียกว่าลำดับเลขคณิตเลยนะครับหรือภาษา technical term คือ arithmetic sequence นะครับเราต้องรู้บางทีเขาเขียนใน textbook ต่างประเทศเนี่ยเขียน เอ เอส เนี้ยเราต้องทราบ arithmetic sequence นะครับบางทีเขาเขียนย่อแบบนี้เราต้องรู้เลยนะครับบางทีเขาไม่บอกนะว่าไอ้นี่คือลำดับเขาเขียน เอ เอส ข้างหลังต้องทราบนะครับนะ อ่ะต่อมา อีกสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหมเช่น หนึ่ง สามอ่ะไม่ใช่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบจุดไปเรื่อยๆจุดๆๆอย่างนี้เป็นไหมลำดับเลขเป็นปะ เป็นลำดับเลขคณิตนะฮะเพราะมันเพิ่มขึ้นเท่าๆกันนะครับจากหนึ่งไปสี่จากหนึ่งไปสี่เพิ่มขึ้นสามนะเพิ่มขึ้นสาม สี่ไปเจ็ดเพิ่มขึ้นสาม เจ็ดไปสิบเพิ่มขึ้นสามใช่ไหม ตัวพวกนี้คือ ลักษณะเฉพาะของลำดับเลขคณิต นะครับบางคนบอกเอ้ยมันจะแค่บวกเฉยๆหรือเปล่าลบก็ได้นะเช่นอ่าเช่น อ่าหนึ่ง ลบสอง ลบห้า ลบแปดดอทนี้ อย่างนี้ก็เป็นลำดับเลขคณิตนะครับ หนึ่งแล้วไปลบสอง ลบสองแล้วไปลบห้าลบห้าแล้วไปลบแปด ทำไมมันถึงเป็นลำดับเลขคณิตเพราะว่ามันลดลงเห็นไหมเท่าๆกัน อันนี้ลบสาม ลบสองไปลบห้าลบสาม ลบห้าไปลบแปดลบสาม อย่างเงี้ยมันจะมองรู้เลยว่าไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ อ่ะพอน้องรู้แล้วทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตลักษณะเฉพาะมันเป็นแบบนี้เพิ่มขึ้นเท่าๆกันนะครับตัวต่อมาที่ต้องรู้จักนะครับ ไอ้ปากกาแดงที่พี่เขียนเนี่ย น้องเห็นปากกาแดงไหม ปากกาแดงเนี่ยมันคืออะไรครับ ภาษาไทยเรียกว่าผลต่างร่วมภาษาอังกฤษคือ common difference นี่มีเพื่อนพิมพ์มาด้วยนะครับนะแต่พิมพ์มาที่เพจนะน้องนิพนธ์นะนะครับน้องมาน้องมาติวในกลุ่มดีกว่านะครับเดี๋ยวทางหน้าเพจเดี๋ยวพี่ก็ปิดแล้วนะครับ ทางในกลุ่มลับเราจะติวกันยาวๆเลยนะครับนะ อ่ะทุกคนไอ้เลขที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะเรียกว่าอะไรนะ d dog ใช่ไหมที่เราเรียกกันภาษาสัญลักษณ์สั้นๆเรียกว่า d dog นะฮะเพราะนั้น ลำดับเลขคณิตเนี่ยสิ่งน้องต้องหาเนี่ยนะครับก็คือ d dog d dog คือตัวที่มันเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน หรือเรียกว่าผลต่างร่วมนะครับ หาจากอะไรนะ หาจากอะไรครับ ที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือเพิ่มขึ้นใช่ไหมเพิ่มขึ้นสองใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ย d dog มันคือเอาพจน์หน้า พจน์ที่อยู่ติดกันเนี่ยเช่นคู่นี้เอาพจน์หน้าตั้งลบด้วยพจน์หลัง นะครับ พจน์หน้าก็คือสี่ คู่นี้นะคู่นี้นะพจน์หน้าคือสี่พจน์หลังก็คือสองเอาสี่ลบสองก็จะได้ d dog เหมือนกัน นะ อ่านี่คือไอเดียให้เป็นไอเดียไว้นะครับ หรือบางครั้งน้องไปอยู่ในห้องสอบ เขาเขียนเป็นสัญลักษณ์น้องก็ต้องรู้นะครับบางทีเขาไม่บอก d dog มาตรงๆเขาบอกมาแบบนี้ครับ นี่เขาบอกมาแบบนี้ an บวกหนึ่งลบ an เขียนแบบนี้ น้องอ่านแบบนี้น้องก็ต้องทราบนะครับบางทีเขาเขียนเป็นสัญลักษณ์อ่ะตอนอยู่ในห้องสอบอ่ะนะครับไม่ได้มันไม่ได้เขียนเป็นตัวเลขแบบนั้นนะครับเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เขาบอก เอ เอ็น บวกหนึ่งลบ เอ เอ็น เท่ากับห้าสมมตินะนี่พี่สมมติตัวเลขนะครับน้องๆเอาเอาเลขอื่นดีกว่ามันมีเลขห้าเยอะแล้วเลขเจ็ดอ่ะเลขเจ็ดนะครับ เขาเขียนมาแบบนี้ เอ เอ็น บวกหนึ่งลบ เอ เอ็น เท่ากับเจ็ด เราทุกคนต้องทราบเลยว่า เอ เอ็น บวกหนึ่งคืออะไรครับ อย่าไปตกใจตัวแปรอย่าไปตกใจ เอ เอ็น บวกหนึ่งคืออะไรฮะ คือพจน์ที่มากกว่า เอ เอ็น อยู่หนึ่งพจน์นะฮะ หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านแบบง่ายๆก็คือ เอ เอ็น มันจะมาก่อนแล้วก็จะเป็น เอ เอ็น บวกหนึ่งถ้ามีพจน์ต่อไปอีกก็จะเป็น เอ เอ็น บวกสองต่อไป พจน์ต่อไปอีกอะก็เป็น เอ เอ็น บวกสาม เอ เอ็น บวกสี่ เอ เอ็น บวกห้าไปเรื่อยๆนะครับ การที่เขาเขียนแบบนี้เขากำลังบอกน้องว่าเอาพจน์ หน้าของ เอ เอ็น ลบกับ เอ เอ็น มันจะได้เจ็ด นั่นคืออะไรครับตัวนี้มันจะคือ d dog นั่นเอง เห็นไหม เพราะนั้นบางทีเขาเขียนเป็นสัญลักษณ์น้องเข้าใจว่าตัวนี้มันคือ d dog นะฮะ โอเคไหมครับ เพราะนั้นสองประเด็นแรกนะครับที่น้องนั่งฟังอยู่นะครับน้องต้องรู้นะหนึ่งคือ อ่าตัวเลข ลักษณะเฉพาะของลำดับเลขคณิตเป็นยังไงสอง d dog d dog หายังไงบางครั้งมาอยู่ในรูปของตัวเลขบางครั้งมาอยู่รูปของตัวแปรนะครับเราต้องทราบทั้งหมดเลยว่า d dog คืออะไรนะครับพอเราทราบตรงนี้เสร็จปุ๊บ ทุกลำดับ น้องต้องหาพจน์ทั่วไปเป็นที่เขาเรียกว่า เอ เอ็น นะฮะ ทุกลำดับนะครับ ทุกลำดับมันต้องมี เอ เอ็น นะฮะเราต้องหา เอ เอ็น ให้เป็น ลำดับเลขคณิตก็เช่นกัน น้องตอบพี่ดังๆนิดหน่อย ตอบดังๆนิดนึง ตอบดังๆหน่อย เอ เอ็น หายังไงครับลำดับเลขคณิต เอ เอ็น หาได้จาก เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d นี่คือคลาสสิกมากที่ คนเอกคณิตจะต้องรู้นะครับ ต้องทราบเลย เอ เอ็น หาจากอะไรนะครับ เอ เอ็น พจน์ทั่วไปของลำดับเลขหาได้จาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d อ่ะมาอธิบายทีละตัวแบบไวๆนอกจากหา เอ เอ็น ได้ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คืออะไรฮะ เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่ง n ลบหนึ่งคืออะไรฮะ n ลบหนึ่งก็คือ n ลบหนึ่งครับ ก็คือ n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่งคืออะไรก็คือ n ลบหนึ่งอะฮะ น้องต้องติดตัวแปร n ไว้วันสอบต้องติดตัวแปร n ไว้เพื่ออะไร เพื่อเราจะหาค่า n ไงว่าเราต้องการพจน์ที่เท่าไหร่เช่นเราต้องการพจน์ที่ หนึ่งพัน ก็แทน n เป็นพันหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นวันสอบไม่ต้องไปหา n เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวโจทย์มันกำหนดไปเองว่าต้องการพจน์ที่เท่าไหร่นะครับ d dog d dog รู้แล้วว่า d dog คืออะไรนะครับแล้วก็แทนเข้าไปในนี้แล้วก็แก้สมการออกมาเพื่อ ติดตัวแปร n ไว้นะครับแล้วเราจะต้องการอะไรต่อไปโจทย์ถามอะไรก็เรื่องของมันแล้ว โอเคไหมนึกภาพออกไหมครับ อ่ะเช่นเช่น เช่น เช่น ตอบอย่างไวๆนะ สองห้าแปด สิบเอ็ดอ่ะจุดจุดจุด หา เอ เอ็น ดิ เร็ว หา เอ เอ็น สิน้องๆ คนส่วนใหญ่ก็ต้องทำไงฮะ อ่ะถ้าเป็นคนเป็นคนทั่วๆไปนะครับเอกคณิตทั่วไปก็ต้องตั้ง เอ เอ็น ก่อน เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d ใช่ไหม เอ หนึ่ง ของเราก็คือสองอ่ะลองทำพร้อมกัน สองบวกอะไรครับ n ลบหนึ่งแล้วก็คูณ d นะ แล้วก็มาดู d dog คืออะไรล่ะ สอง ห้า แปด สิบเอ็ด d dog คืออะไรครับ d dog คือสามใช่ไหม d dog คือสามก็เป็นแบบนี้ อ่าคนทั่วไปก็ทำแบบนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็แล้วก็ทำไงต่อแล้วก็แก้ออกมาฮะว่า เอ เอ็น คืออะไรอ่า เอ เอ็น ก็เท่ากับ นี่น้องอัมพลตอบแล้วนะครับคนอื่นอย่าเพิ่งหลับสิคนอื่นอ๋อ แล้วรู้แล้วตอบมาเลยนะครับนะอันนี้พี่อธิบายช้าๆให้นะครับ เรื่องนี้พี่ว่าน่าจะง่ายๆสำหรับหลายๆคนแล้วนะ เราเอกคณิตศาสตร์เรื่องนี้ไม่พลาดหรอกครับออกข้อสอบประจำนะอ่ะทุกคนสองบวกคูณกระจายสามเข้าไปคูณกระจายสามเข้าไปเป็น สาม เอ็น ลบสาม จับบวกเลขนิดนึงจัดรูปนิดนึง เอ เอ็น เท่ากับสามลบหนึ่งอ่ะสาม อ่ะสองลบสามเป็นลบหนึ่งก็เป็น สาม เอ็น ลบหนึ่งนะครับ นี่ เราก็จะได้แบบนี้ออกมาอ่า นี่ น้องป๊อปเริ่มมาแล้วนะน้องป๊อปเริ่มตอบแล้วนะอ่าคนอื่นว่าไงคนอื่น นะครับอันนี้แบบพื้นฐานก่อนนะเห็นปั๊บต้องรู้เลยต้องคำนวณได้ไวๆนะครับ คำถามคือ โอเค น้องหลายคนทำแบบนี้มันก็ไม่ผิดหรอกนะครับ แต่ข้อสอบวิชาเอกเนี่ยเขานิยมออกข้อสอบเรื่องลำดับเลขคณิตแล้วเขาจะไปถาม เอ เอ็น เนี่ยบ่อยมากบางปีออกสามข้อเลย ให้ลำดับมาถาม เอ เอ็น ให้ลำดับถาม เอ เอ็น ถามอยู่สามข้อพี่มองว่ามันง่ายไป นะครับ คำถามคือมันง่ายแล้วไง เราจะไปนั่งทดสามบรรทัดอย่างนี้เอาปะ ไปนั่งทดตั้งสามบรรทัดอย่างเงี้ย มันเสียเวลานะครับ มันมีวิธีคิดที่ไวกว่านี้ในการหา เอ เอ็น ของลำดับเลขคณิต มันมีวิธีคิดที่ไวกว่านี้นะครับน้องไม่ต้องไปนั่ง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d ไปนั่งคูณกระจายเสีย สามสี่ บรรทัดเสียเวลามากนะครับวิธีง่ายๆเลยทุกคนดู ดูเลยนะ การหา เอ เอ็น อย่างไวนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะไม่พูดถึงเรื่อง เอ เอ็น ของลำดับเลขแล้วนะเพราะว่าน้องรู้สูตรลัดไปแล้วนะครับ เอ เอ็น ของลำดับเลขนี่ง่ายมากทุกคนสังเกตอะไรไหมครับ ดูฮะ เห็นอะไรไหมครับ อ่าเห็นอะไรไหม อ่านี่ มี น้องวัฒจักรบอกว่า แทนช้อยหรือเปล่าครับอ่าพี่เอางี้ น้องพูดมาก็ดีแล้วนะครับ คือแทนช้อยเนี่ยมันต้องเป็นลำดับที่เราไม่รู้จักจริงๆนะครับอันนี้แนะนำส่วนตัวนะแต่ถ้าเป็นลำดับเลขเนี่ย น้องอย่าไปแทนช้อยเลยนะมันทำได้ไวกว่าแทนช้อยอีก บางคนเฮ้ยไวกว่าอีกเหรอมาไวกว่าเยอะทุกคนดูนะ ดูตรงนี้ที่พี่ไฮไลท์สีเขียว ก็สามนี่เออสาม ก็สามอ่ะ แล้วไงอาจารย์ สามตัวนี้มันคือ d dog ของลำดับนี้ใช่ไหมครับ สามมันคือ d dog ของลำดับนี้ใช่ไหมเพราะนั้น ไม่ว่าน้องจะเจอลำดับเลขข้อไหนก็ตาม น้องเจอ d dog ปั๊บน้องทำแบบนี้ได้เลยครับ an จะเท่ากับ จะเท่ากับ d dog แล้วแปะกับ n งี้ไปเลย นะ d dog ปุ๊บแปะกับ n ไว้เลยนะครับเช่นข้อนั้น d dog คือห้า ห้า n เลย ข้อนั้น d dog คือลบเจ็ดลบเจ็ด n เลย นะครับ แล้วแต่ว่า d dog คืออะไรติดลบก็ต้องติดลบด้วยนะเช่นลบสองก็เป็นลบสอง n เลยนะครับ แล้วมันก็จะบวกด้วยค่าคงที่ค่าหนึ่งในการหา เนี่ยน้องอัมพลบอกดูระยะห่างก่อนหรือเปล่าครับถูกต้องเลยอ่า นี่จำขึ้นใจเลยค่ะน้องกฐินสูตรนี้ปังมากค่ะเออคือมันสามารถทำข้อสอบวิชาเอกได้อย่างไวอะนะครับ บางคนก็จะบอกว่า เฮ้มันก็ มันก็ไม่กี่บรรทัดหรือเปล่ามันก็แหมเนี่ยมันแค่นี้เองเนี่ยทดเลขไม่ได้เหรอคนเอกคณิตบางคนชอบพูดอย่างเงี้ย คนที่พูดแบบเนี้ยน้องอย่าไปฟังเขานะครับแสดงว่าเขาไม่เคยลงสนามเลยนะหรือบางคนก็นั่งอยู่แต่ว่าเคยสอนนักเรียนเฉยๆนะครับไม่เคยไปสอบจริงเลยนักเรียนมันก็ทำทันนะคุณครูจะทำไม่ทันได้ไงนี่บางคนพูดอย่างนี้นะครับ น้องตอกน้องตอกหน้ามันกลับไปได้เลยนะครับไอคนที่พูดแบบนี้นะแบบใครที่บอกเอ้ยทำแบบนักเรียนก็ทัน น้องอย่าลืมว่าเราไปสอบวิชาเอกคณิตศาสตร์เราเป็นครูครับไปสอบเอกคณิตนะน้องเวลามีเวลาแค่ข้อละหนึ่งนาทีกว่าๆเท่านั้นเอง นะครับรวมเวลาตื่นเต้นแล้วนะครับนะ เวลาน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องเนี่ยอย่างเรื่องนี้ง่ายๆเนี่ยถ้าน้องมีวิธีลัดได้เนี่ยฟุบเลยนะครับวิธีลัดก็คือเอา d dog เนี่ยแปะกับ n ไว้ n เป็นตัวแปรอยู่แล้วนะครับ c ตรงเนี้ยคิดเอง นะครับ ถ้าพี่สอนง่ายๆเนี่ยพี่เขียนว่าคิดเองเลย คิดเอง คิดยังไงดูครับทุกคนดู ช้าๆนะพี่จะช้าๆนิดนึงนะเช่นข้อนี้เลยนะข้อนี้ ข้อนี้เลย สองห้าแปดเนี่ยข้อนี้เลยนะฮะ เอ เอ็น ก็จะเป็น สาม n อย่างนี้เลยโอเคปะ an ก็จะเป็น สาม n แบบนี้เลยนะครับ แล้วไงต่อวันที่น้องทำปุ๊บเนี่ยน้องแอบแทนเลขหนึ่งในใจ แอบแทนเลขหนึ่งในใจ แทน n เป็นหนึ่งในใจ การที่แทน n เป็นหนึ่งในใจเนี่ยมันกำลังหมายถึงพจน์ที่หนึ่งใช่ไหมเพราะน้องอย่าลืมว่าโดเมนมันคือจำนวนเต็มใช่ไหมเพราะนั้นน้องแอบแทน n เป็นหนึ่งในใจนะฮะแทน n แทน n เป็นหนึ่งในใจพอน้องแทนปุ๊บเนี่ยมันก็คือเอาเลขมาคูณกันง่ายๆใช่ปะสามคูณหนึ่งมันจะได้สามนะครับ พอน้องแทนในใจปุ๊บน้องได้สามน้องเหลือบเหลือบตาใช้คำว่าเหลือบตาดูนะเหลือบตาดูว่าพจน์ที่หนึ่งจริงๆมันคือเท่าไหร่ พจน์ที่หนึ่งจริงๆมันคือเลขสองนะฮะเพราะฉะนั้นเรามีสามอยู่มันเกินเว้ยเฮ้ย มันเกินน้องต้องคิดเองพี่ดึงบอกต้องคิดเองแล้วปรับแต่งในใจ ปรับแต่งในใจคืออะไรเราได้สามแต่จริงๆมันคือสองเราต้องลบออกหนึ่งอย่างนี้ โอเคไหมมันก็จะได้เป็นลบหนึ่ง อย่างนี้ อ่าโอเคไหมฮะ มันจะไวขึ้นบรรทัดเดียวจบเห็นไหม บรรทัดเดียวจบ มันว่าด้วยเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละครับวันสอบวิชาเอกนะ อ่าถ้าวันนั้นออกสองข้อสามข้อเนี่ยมันก็จะไวขึ้นมีเวลาไปทำเรื่องอื่นเยอะขึ้นนะฮะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้อ่ามาดูอันนี้ อ่าอันนี้อ่า ดูนะ จะเริ่มเอาที่พี่ยกตัวอย่างตรงนี้ไว้นะนะ นะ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 น้อง อ่ะเริ่ม อันนี้สองสี่หกแปดอันนี้ไม่ต้องไปนั่งหาให้ยุ่งยากมันคือ สอง เอ็น เลยใช่ไหม d dog คือสอง สอง เอ็น เลย อาจารย์แล้วต้องบวกเลขไหม ก็ไม่ต้องบวกเพราะว่าน้องแทแอบแทน n เป็นหนึ่งในใจปุ๊บ แอบแทน n เป็นหนึ่งในใจปุ๊บมันได้เลขสอง แต่พจน์จริงๆมันคือสองอยู่แล้วก็บวกศูนย์ในใจนะฮะบางคนบอกบวกศูนย์ไปด้วยค่ะอาจารย์คะสบายใจดีมันตีตายเลยนะครับนะตีตายเลยนะครับนะอย่าไปทำแบบนั้นนะเราก็แอบแทนในใจนะครับอย่าไปทดเยอะนะต่อไปอ่ะต่อไปทุกคนอย่างไว เร็ว หนึ่งสี่เจ็ดสิบ d dog คือสามเพราะนั้น an จะได้เป็น สาม เอ็น แอบแทน n เป็นหนึ่งในใจแทน n เป็นหนึ่งในใจ แทน n เป็นหนึ่งปั๊บอย่าคิดเลขผิดนะเว้ยอย่าคิดเลขผิดนะแทน n เป็นหนึ่งครับสามคูณหนึ่งได้สามคิดในใจละเอ้ยตรงนี้คือสามเว้ยเฮ้ย แต่พอเหลือบดูพจน์ที่หนึ่งมันคือ เลขหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้ต้องลบอะไรครับลบสอง อ่าโอเคไหมน้องโดนธิดามาแล้วนะเริ่มไวแล้วนะ น้องต้องไวกว่าพี่นะครับนะ สักวันหนึ่งน้องต้องเก่งกว่าพี่พี่การติวของพี่นี่ง่ายมากครับ ทำยังไงให้ได้ให้จบคอร์สนี้แล้วน้องเก่งกว่าพี่คิดแค่นี้ฮะ เอาอะไรมีอยากได้อะไรให้หมดเลยนะครับนะ คำถามคือคำถามบางคนก็ถามบางคนเริ่มคิดแล้ว ทำไมต้องแทน n เป็นหนึ่งด้วยวะเออ แทน n เป็นตัวอื่นได้ไหม น้องครับแทน n เป็นตัวอื่นก็ได้นะแต่น้องจะต้องแอบไปดูพจน์นั้นนะเช่น น้องแทน n เป็นสาม น้องเอาตรงนี้สามปุ๊บสามคูณสามได้เก้าน้องก็ต้องไปแอบดูพจน์ที่สามด้วยนะครับนะอ่ามันก็คือพจน์ไหนพจน์นั้นน่ะนะครับก็ต้องมีค่าเท่ากัน นะครับแทน n เป็นอะไรก็ได้นะครับต่อไปต่อไปอย่างไว an เท่ากับ หนึ่งลบสองลบห้าลบแปด ดีด็อกคือ ติดลบอาจารย์ติดลบก็ติดลบไปลบ สาม เอ็น เห็นไหม แอบแทน n เป็นหนึ่งปั๊บ ได้ลบสามอ่าได้ได้ลบสามนะฮะแต่จริงๆมันคือหนึ่งเห็นไหม เฮ้ยลบสามทำไงให้ได้หนึ่งวะอ่าน้องต้องปรับเองนะมีลบสามอยู่ทำไงให้ได้หนึ่งก็คือบวกสี่เข้าไปจบ เพราะนั้นพจน์ทั่วไปคือลบสาม n บวกสี่จบอ่าเห็นไหม มันจะไวกว่าความคิดเรานะครับในเรื่องการหา เอน ของ ลำดับเลขคณิตนะครับนะ อ่าไวไหมไวไหมเรื่องการหา เอน นะครับ คำถามต่อมาคือ พอหา เอน ไว นึกภาพตามนะนึกภาพตามนี่ยังไม่เจอข้อสอบเลยนึกภาพตามนะครับพอน้องหา เอน ได้ไว น้องก็จะหาพจน์ ที่เขาถามอะเช่นเขาถามพจน์ที่หนึ่งร้อยมันก็จะไวขึ้นนะครับ หรือมันจะทำอะไรได้ไวขึ้นอะมันพอหา เอน ไวเนี่ยมันจะทำอะไรมันก็ง่ายพี่พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอในข้อสอบน้องจะเข้าใจมากขึ้นนะครับนะนี่น้องกฐินมาในกลุ่มแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับน้องดนทิดาน้องปลายฟ้าโอเคน้องอัมพลอ่าโอเค เพราะนั้นประเด็นเรื่อง เอ เอ็น ได้แล้วนะครับนะได้หนึ่งประเด็นนะครับไปจด short note ด้วยนะครับ พอน้องรู้ เอ เอ็น แบบนี้แล้ว คำถามคือ มันมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับลำดับอีกไหมจริงๆมันมีนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูในข้อสอบเลยนะครับพี่พูดคร่าวๆก่อน พอน้องรู้จักลำดับ ในภาพตามนะ รู้จักลำดับก็ต้องรู้จักอนุกรมอ่าต่อเลยนะต่อเลยนะรู้จักลำดับก็ต้องรู้จักอนุกรม เมื่อกี้ลำดับเลขคณิตอันนี้ก็ต้องอนุกรมเลขคณิตครับ
ท่านคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าการบรรยายครั้งนี้นั้นมีประโยชน์ ขอฝากท่านส่งต่อความสำเร็จ โดยการกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามคลิปนี้ เพื่อทำให้เป็นการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และติดตามอาจารย์แก๊ปได้ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ